แม่อิ๋มพากิน
สวัสดีจ้า ช่องแม่อิ๋มมาแล้วจ้า มื้อนี้ได้ตำกุ้งสดจ้าเผ็ดๆเลยมื้อนี้ไข้แตกพี่น้องบ่ได้ไลฟ์มา2มื้อแล้วจ้าไปฉีดวัคซีนมาไข้แตกก็เลยจัด ไอ้ตำกุ้งสดเผ็ดๆเลยจ้ามื้อนี้ ให้เซาไข้เลยมื้อนี้จ้า ปวดหัวปวดหางมีเบิดพี่น้องไปฉีดวัคซีนมา เพิ่งจะได้มาเอ็ดคลิปนี่ล่ะจ้าก็เลยคิดอยากตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะก็เลยได้กุ้งมาจ้ะกุ้งสดๆเลย ก็เลยตำใส่บักหุ่งกินจ้ะมื้อนี้แซ่บๆก็จะมีไอ้ถั่วพูจ้ะแล้วก็หมักแรดิช มีผักบุ้งนำจ้ะกับเนาะแล้วก็มี เม็ดกระถินอยู่ไสวะ เอาไปใส่จ้วย นี่ ได้เม็ดกระถินใส่นำเม็ดผักเกษตร เอากิ่งไปแล้ว กิ่งตก เอาน้ำก็เหี่ยโอ้ยบาดนี้ น้ำก็เหี่ยพร้อมน้ำหลายแล้วจนมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง โอ้ยเผ็ดคักจวดจ้าด ใส่ตำใส่กระเทียมโทนนำจ้ะ โอ้ยสวง บ่กินกับไอ้ข้าวปุ้นมื้อนี้ จวดจ้าดคัก สวงเลยบาดนี้ แขนก็บ่ทันได้เซาเจ็บดอกพี่น้อง แต่ก็พอทนได้อยู่ มื้อแรกลุกบ่ได้อีหลีเป็นไข้แหม นอนอยู่เบิดมื้อ กินยาแล้วก็นอน คัก ใส่ทั้งพริกแห้งพริก สด พอดีคำเลย บักแรดิด กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ เนื้อฝดพี่น้องเผ็ด สุดยอด จวด กุ้งก็ตัวใหญ่ ผักบุ้ง ผักบุ้งก็อ่อนๆ หิวแห้ง แม่ผักกระเฉด บรรยากาศก็เป็นมืดๆคือเก่าพี่น้อง หน้าฝน ระวังบ่เผ็ดจ้ะพี่น้องหลายหลายบ่ กุ้ง ประมาณครึ่งโลนี่ล่ะ แกะออกมาแล้ว หลายคัก บ่ฮู้ว่าสิกินเบิดบ่ได้เนี่ย ปากก็อยากตายนะกินยาหลาย กินยาพาราตลอดไหม อุ้ย อยู่ไสละตอนบักหุ่งข่อย มีแต่ตอนกุ้ง กุ้ง ส่วง เผ็ดคัก ที่แรกว่าสิตำแต่กุ้ง เบิ่งรถเหี่ยข่อยพี่น้อง โทรศัพท์ก็บ่รู้เป็นหยังแหม เปลี่ยนสีแหม ภาพมันบ่ชัดก็ขออภัยพี่น้องบ่ได้ทัน ตั้งค่าโทรศัพท์ใหม่ จักมันเป็นสีหยังแหม กระเทียมโทนพร้อม เผ็ดใส่กันบ่เนาะ ปาติโท เผ็ดแห้งบัดนี้ เหงื่อสดฟดออกแล้ว ผักสุดยอดพี่น้อง เผ็ด กุ้งไม่ได้ตัวยังไง ปากตายกินหยังกับบ้านแซ่บพี่น้องเข็มสอง น้ำหลายคัก สุดยอด สายดิบพี่น้อง กุ้งดิบ มาจวดน้ำกันพี่น้อง เบิ่ง เหี่ย เผ็ดคัก ยำบักหลายพี่น้อง บ่ได้กินเผ็ดมาโดน กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้อง ครับ ทั้งห่อนพร้อมพี่น้อง ทั้งห่อนทั้งเผ็ด บักอันนี้ก็เผ็ดพี่น้อง บักแรกดีก็เผ็ด สุดยอด กระเทียม ความเผ็ดค่ะพี่น้อง เผ็ดคัก จวดจัด มื้อนี้ผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพี่น้องเนาะตำกุ้งสดเผ็ดเผ็ดพี่น้องมื้อนี้แม่อิ๋มก็ขอตัวลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า เผ็ดแฮงพี่